Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG กระเบื้องหลังคาตราช้าง CPAC โมเนียสีสวยทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเราดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
อ๋อก็ทำตรงนี้ออกมาค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันนะ กว้างประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย
Yes sir พี่ท็อป
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อ้าว
รู้ว่ารถเมล์รู้
กำลังจะอ้าปากเงื้อ
ยังไม่ต้องเนี่ยผมมีวิธีครับ
ทำไงครับ
ตรงนี้3 เมตร
ลุยเจ๋งอ่ะก้าวไปกี่ก้าวเมื่อกี้
ใช่ไหม 3 9 ก็เป็นทริปง่ายๆนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีตลับเมตรเวลาที่อยากจะไปวัดพื้นที่แล้วก็ใช้วิธีการก้าวเอา1
3 ก้าวนะ
2 3 ก็ได้ 3 9ก็3
ก็รู้ละ
เมตร9แล้ว1 เมตร
โอ้สะดวกสะดวกสะดวกอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆใช่3
นะ ใช่ไหมก็ 3 เมตรใช่ไหม
เมตรถูกค่ะถูกต้องเลย
โดยประมาณนะ
ประมาณ
โอ้ตรงนี้ก็เป็นที่แบบนั่งพักได้สบาย
ข้างหน้านี่ก็6 เมตรใช่ สบายสบายนี่คือส่วนข้างนอก
คุณผู้ชมทางบ้านจะนำเทคนิคของคุณท็อปไปใช้กันบ้างก็ได้นะครับทีมน้องก้าวก็คืบหน้ากันไปมากแล้วล่ะครับในส่วนของการก่อสร้างห้องให้นมบุตรการติดตั้งฝ้าเพดานและผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดที่นอกจากจะเนื้อเหนียวทนทานแล้วยังไม่ติดไฟและสามารถตกแต่งทาสีทับได้อย่างสวยงามอีกด้วยล่ะครับ
กลับมาอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห แป๊บเดียวเนรมิตจริงๆ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับคุณโรจน์ครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานมาวันนี้เร็วจัง
นายช่างใหญ่ครับ
ครับ
พอใจไหมครับ
ผมคิดว่า พื้นตรงนี้นะฮะมัน ต้องติดกระเบื้องอีกใช่ไหมครับ
ต้องปูด้วย
อ๋อ
ยังไม่เสร็จ
ไม่มีอะไรพูดครับแขนเลยไม่มีอะไรพูด
จริงๆตอนนี้งานที่เหลืออยู่เนี่ยผมมองว่างานสี น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มสีสันให้กับห้องแล้วก็
อืม
มีเรื่องการบำรุงรักษาในอนาคตด้วยครับ หลังจากที่เราติดผนังเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนะครับเราก็จะต้องโป๊ผนังด้วยวัสดุของตราช้างอีกเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมให้ทีมงานโป๊ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เราก่อนเราจะทาสีเราก็ต้องทำการขัด
ไอ้ที่ขาวๆนี่คือเราโป๊ไว้เพราะว่าไอ้ที่เป็นรูต่างๆจะโป๊ไว้
ใช่ครับ
จะได้เนียนๆเวลาทาสีอ๋อ
ถูกต้องครับเพื่อให้วัสดุผิวเรียบขึ้น
แม่กิ้งลูกขัด <laughs> หัวเราะทำไมคนข้างบ้าน <laughs> ขัดพระคุณถูอย่างนี้ขัดเขาเรียกว่าขัดอย่างนี้ ค่อยๆมันจะละเอียดพระคุณ คิดว่าแม่เท่ไหม
เท่คือเขา ค่อนข้างที่จะเลี้ยงผมมา คนเดียวเหมือนกันนะฮะแล้วก็แต่ก็คือแม่เขาก็มีแฟนใหม่ก็คือแบบว่าแต่ตั้งแต่เขาก็จะช่วยกันเลี้ยงผมมาตั้งแต่แบบผมยังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นพ่อเหมือนกันจริงๆก็ผมก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดเท่าไหร่แล้วเราก็รู้สึกว่า
พ่อ
สิ่งที่แม่สอนสิ่งที่พ่อสอนเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า เรายังเป็นอย่างนี้ได้เงี้ยผมให้เครดิตพ่อแม่อย่างเดียวเลยครับ ใช่คือผมไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งนะผมว่าโชคดีอ่ะที่ได้มา มีแม่ดีๆพ่อดีๆอะไรเงี้ย
กตัญญูกตเวทีมีความคิดที่ดีเหมือนหน้าตาเลยนะครับน้องก้าว <laughs> กลับไปดูทางด้านของน้องรถเมย์กันบ้างเลยครับ เนื่องจากทีมของน้องรถเมย์เลือกทำตรงระเบียงก่อน จึงทำให้งานภายในตามหลังทีมของน้องก้าวอยู่พอสมควรเลยแหละครับ ในส่วนของระบบหลังคาและฝ้าเย็น ทีมช่างก็ติดตั้งโครงคร่าวทีบาร์ก่อนที่จะปูด้วยฉนวนกันความร้อนสเตย์คูลแหละครับ
ข้างในกันบ้าง จากทีแรกเลยที่เราคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่ภาษาคะมันจะมีแค่แบบฝาผนังเฉยๆแต่เรารู้สึกว่าห้องมันอาจจะร้อนในกลางวันคุณยายก็ชอบนอนอันนี้เราเลยต้องติดตั้งเป็น
เราจะติด Stay Cool นะครับเป็นฉนวนกันความร้อนนะ
บางทีความร้อนอาจจะมาจากข้างบนหลังคามันก็จะระอุอยู่ข้างบนถูกไหมคะอันนี้ก็กันความร้อนไม่ให้ลงมาในห้องมันก็จะเก็บความเย็นในห้องได้ ก็ คุณยายคุณย่าเวลานอนกลางวันจะได้รู้สึกว่าในห้องมันเย็นถูกไหมคะคุณแม่ที่เราตั้งใจเอาไว้คือเราอยากให้ห้องนี้เย็นขึ้น โดยที่เราไม่ต้องติดแอร์แต่เราสามารถอยู่ด้วยความเย็นได้
เพราะคุณยายชอบนั่งแล้วก็นอนกับพื้นน้องรถเมย์ก็เลยเลือกปูพื้นด้วยกระเบื้องไฮจีนิกที่ช่วยสกัดกั้นและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยแหละครับเมื่อติดตั้งโครงผนังเสร็จทีมช่างก็ติดตั้งฉนวนกันความร้อนคูลวอลที่ผลิตจากแก้วรีไซเคิลซึ่งไม่ติดไฟและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพร้อมใส่สารไฮโดรโปรเทคจึงกันน้ำและความชื้นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
จริงๆกระจกไอตัวหน้าต่างอันแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นทึบๆแต่อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกระจกให้มันดูสว่างขึ้น
เป็นกระจกใสหรือว่าเป็นขุ่นๆ
เป็นน่าจะใสหน่อย
ทำให้ห้องดูสว่าง
ให้ดูสว่างคืออย่างหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้อยู่ในเขตพื้นที่วัดสิ่งสำคัญที่สุดถามว่าความประหยัดในการที่จะช่วยเหลือหลายๆอย่างเพราะว่าการที่จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างลำบากแต่ถ้ากลางวันเราช่วยประหยัดในเรื่องของค่าไฟได้มันก็สะดวกไงเราอยากทำให้มันแบบค่อนข้างแบบโปร่งและโล่งสบายนิดนึงคือมันต้องมองเห็นทั้งข้างนอกและข้างในมองออกไปอะไรเงี้ย
นี่คือเปลี่ยนพื้นด้วย
เปลี่ยนพื้นด้วยเป็นแบบใช้กระเบื้องแบบไฮจีนิกแบบช่วยยับยั้งพวกเรื่องของแบคทีเรียด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณยายชอบนอนที่พื้น ชอบนอนที่พื้นมาก ใช่พื้นเย็นนอกจากพื้นเย็นเราก็ต้องทำให้ผนังและฝ้ามันเย็นด้วยให้มันเก็บความเย็นในห้องได้เพราะทีแรกมันร้อนมาก
ครับ ดีเลย
นี่เราก็เตรียมเอาไว้พี่ท็อปก็ช่วยได้นะคะแล้วก็เข้าพื้นที่ของเรานี่เลย
ไม่ยากไม่ยาก
ยังมี ไม่ยากแล้วก็วางไปมันติดง่ายมากค่ะ
โชว์หน่อยสิ
นี่ไง
อยากจะรู้
มันมีที่ของเราอยู่เห็นไหมพี่คือมันมีบล็อกของมันถูกไหมคะนี่ไงก็ดันเข้าไปข้างหนึ่งก่อน
ครับ
ข้างนี้แล้วก็วาง แล้วก็ตาพี่
อ๋อโอเค เฮ้ยแต่ว่าก่อนที่จะวางเข้าไปเนี่ยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคือเนี่ยคือผนังเดิม
ครับผม yes sir
ใช่ไหมผนังก่ออิฐฉาบปูน
ใช่ค่ะ
ของเดิม เราก็มาวางโครงตัว C
ค่ะ
เสร็จแล้วก็
แล้วก็เอาอันนี้มาติดเป็นคูลวอลฉนวนกันความร้อน
อ๋อ อันนี้คือ
แต่อันนี้เป็นสำหรับผนัง
ฮะพอติดเข้าไปแล้วเย็นเลยทันที
เย็นเลยมันมีชื่อแล้วว่าคูล
ทำไมถึงอยากให้ในห้องนี้แบบเย็นเป็นพิเศษ
คืออย่างที่บอกไปว่าเราค่อนข้างจะประหยัดไฟมันไม่มีการติดแอร์ในห้องนี้อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติของทำเลและที่ตั้งนี้อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเปิดหน้าต่างไปแล้วถ้าในห้องนี้มันเย็นได้โดยที่ไม่ใช้ไฟมากมันก็
ฮะ อ๋อเออเย็นขึ้นด้วยประหยัดไฟด้วย
ประหยัดไฟไปด้วย ถูกต้อง